สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมสัญจรมาดู บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ที่กลางท้องทุ่งนา ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ ข้างหน้านี้เป็นรังนกกระจอกสีทองนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งก็ เขากำลังทำรังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับพอตอนกลางวันเราก็จะเห็นบรรยากาศ ความสนุกสนานนะครับ มีหัวหน้าทีม อยู่กันสบายๆนะครับคุ้มครองป้องกันภัยให้กับ ครอบครัวของเขานะครับ ตัวผู้จะเป็นสีทอง นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้ นำภาพสีทองสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อยู่ ที่ต่ำๆนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ใกล้ๆบริเวณ ริมขอบสระนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็บรรยากาศ หลายท่านอาจจะ ไม่มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็บรรยากาศ อยู่ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขยายภาพ ครับนี่บรรยากาศรังนกนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆเขามีครอบครัว มีลูกตัวเล็กๆกำลังร้องนะครับ ตอนกลางวัน อันนี้ก็เป็นรังนกที่กำลังจะสานต่อนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็รังนกที่กำลังสานต่อนะครับพ่อนก จะมีหน้าที่ในการทำรังให้ลูกนกอยู่อาศัยนะครับ ให้แม่นกมาจริงๆ แม่นกไม่ต้องทำนะครับท่านผู้ชมครับ ภาระตรงนี้กลายเป็นภาระของพ่อนะครับ ตัวที่มี ขนสีเหลืองๆสวยๆงามนะครับ แล้วเขาก็จะ ดูแลครอบครัว นะครับ ก็เป็นนกที่รู้สึกว่าจะ เจ้าชู้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ มีตัวเมียหลายตัวมีรังหลายรัง นะครับ ตัวผู้นี่เขาจะมีหน้าที่ในการทำ โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้มีภาพเขาอยู่ด้วยนะครับ นี่นอนอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เขานอนอยู่ตรงนี้ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ มานอนอยู่ข้างนอกครับท่านผู้ชมครับ นี่กำลังหลับสบายเลย นะครับเขาทำหน้าที่เป็นรปภ.ดูแล ความสงบให้กับครอบครัวเขานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ในบรรยากาศของเขา ครับท่านผู้ชมครับโชคดีที่มีโอกาสได้เห็นตัวจริงเสียงจริงของเขานะครับ ดูอีกซิว่าจะมีกี่ตัว นะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ นี่บรรยากาศเขาละนะครับ ขออภัยนะครับที่รบกวน นะกำลังหลับสบายๆนะครับ เนี่ยเขาจะทำที่อยู่ของเขา นะครับ ถ้าฝนตกฝนลงยังไงเขาก็คงไม่หนีไปไหนแล้วครับด้วยสัญญาลูกผู้ชายหรือเปล่าครับ ก็ดูแลครอบครัว นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็นครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาส่องตอนกลางคืน เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ ในบรรยากาศครับเป็นรังนกครับท่านผู้ชมครับ ดูตอนกลางคืนบรรยากาศ เขาจะทำรังของเขานะครับ บรรดาต้นไม้ก็จะไม่ให้สูงมากนะครับเขาก็จะตัดลงแล้วก็เอามาทำรัง อันนี้ก็เป็น แนวความคิด มีความเป็นสถาปนิกอยู่ในตัวเองนะครับ จะออกแบบอะไรยังไงให้มีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่มีงู นะครับ ไม่มีสัตว์ร้ายมาวุ่นวาย โอ้เสียงรถไฟครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศรถไฟนะครับ พร้อมกันนั้นบรรยากาศก็ยังมีเสียงเขียดร้องด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีเสียงเขียดมีเสียงกบนะครับ จริงๆเสียงเขียดครับไม่ถึงขนาดว่ามีกบนะครับร้อง นะครับ เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้ก็ เห็นไหมครับ เสียงร้องไพเราะเพราะพริ้งเหลือเกิน นะครับ นี่บรรยากาศครับ แต่ว่าเขียดตัวเล็กๆไม่สามารถดูตัวได้ครับ ก็อยู่แถวๆนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันหลังจะพยายาม นะครับ หาตัวมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าวันนี้เราเห็นนกแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่หลับสบายเลยครับท่านผู้ชม นะครับ เขาจะซ่อนศีรษะซ่อนหัวเอาไว้ นะครับ หลับสบายเลย นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือนกนอนตอนกลางคืนครับ บรรยากาศ ท่านผู้ชมครับชิวๆตอนกลางคืนนะครับ ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม นะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาแกล้งนกตอนกลางคืน <laughs> ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆก็ คิดสนุกสนุกขึ้นมา ถ้าเราจะมาส่องดูนกแล้วจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะครับ เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ ปลูกไว้สำหรับรับประทานอันนี้รับประทานไม่ทันแล้วครับท่านผู้ชมครับ ลูกเขาแก่ไปเสียแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ รอบขอบสระ นะครับ ในพื้นที่กลางทุ่งนาครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับนี่บรรยากาศรังนกนะครับ ที่เขาออกแบบ แน่นหนานะครับ ป้องกันภัยให้ลูกของเขา ให้มีการสืบพันธุ์ได้เป็นอย่างดีครับอันนี้ตัวพ่อครับนอนสบายสบายเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันโอกาสหน้าในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ